ดิฉันนางบุษราคำเพ็งค่ะ เป็นประธานกลุ่มไก่พันไข่หมู่สองบ้านขมิ้น ตำบลเด่นลาด อำเภอหนองฮี จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ เริ่มแรกเลยนะคะ ดิฉันเป็นประธานกลุ่มสตรีของหมู่สองค่ะ ซึ่งมีได้ยินนโยบายของรัฐบาลว่ามีการตั้งโครงการในการกู้ยืมเงินในการทำกลุ่มอาชีพกองทุนพัฒนากองทุนสตรีของเราได้ ก็เลยตกลงกันกับสมาชิกว่าเราอยากจะหารายได้ หรือว่าเงินเสริมเงินสนับสนุนจากรัฐบาลเพื่อที่จะมาทำกลุ่มอาชีพของเรา เริ่มคิดโครงการนี้ตั้งแต่ปีหกหนึ่งซึ่งครั้งแรกเลยค่ะ ได้เงินอุดหนุนมา เจ็ดหมื่น บาท ก็เลยนำมาซื้อแม่ไก่พันไข่แจกจ่ายสมาชิก เอาไปเลี้ยงของเป็นของครัวเรือนไข่มัน พอมาปี หกสาม ได้เงินสนับสนุนมาอีก หนึ่งแสน บาท ก็เลย มาทำต่อยอดโดยการมาทำเป็นกลุ่ม แล้วก็ มาทดลอง แล้วมันสามารถนำเงินไปชำระหนี้กลุ่มได้ เราก็เลยทำเป็นระบบมา ทุกวันนี้ค่ะ
สวัสดีครับ ผมฐานันซีพีพัฒนากรผู้ประสานงานตำบลเด่นลาด อำเภอหนองฮีจังหวัดร้อยเอ็ดครับ สำนักงานพัฒนาชุมชนเองซึ่งเป็นหน่วยสนับสนุนก็ได้มีการอบรมช่องทางในเรื่องของการสื่อออนไลน์นะครับขายผ่านในเรื่องของ Facebook ในเรื่องของ ไลน์ ซึ่งสตรีเองทุกวันนี้ก็ก็ก็มีความรู้ความสามารถในเรื่องนี้นะครับในเรื่องของการตลาดเราเองในเรื่องการประชุมคณะกรรมการสตรีนะครับในระดับอำเภอเราก็จะนำข้อมูลดังกล่าวเนี่ยของกลุ่มเลี้ยงไก่เนี่ยไปเผยแพร่ให้ได้รับทราบว่าเราเรามีกลุ่มอาชีพกลุ่มเพาะเลี้ยงไก่นะครับซึ่งสามารถผลิตไข่นะครับขายให้กับคนอยู่ในชุมชนนะครับทั้งทั้งในตำบลเด่นลาดและรอบข้างนะครับนี่นี่คือในช่องทางหนึ่งที่เราเราส่งเสริมสนับสนุนและประสาน นะครับให้ให้กลุ่ม เลี้ยงไก่นะครับเพื่อเผยแพร่ให้บุคคลภายนอกได้รับทราบ
คือไข่ของกองทุน กลุ่มเลี้ยงไก่พันไข่ของบ้านขมิ้นหมู่สองนี้นะคะ คือเราจะไข่จะสดเก็บทุกวันขายทุกวัน จะจะไม่ได้ค้างคืนค่ะ เพราะว่าถ้าสมมุติว่าเราส่งตาม ร้านค้าเสร็จแล้วก็จะมี ชาวบ้านที่แถบละแวกในหมู่บ้านของเราก็จะมาสั่งซื้อเป็นประจำทุกวัน เพราะว่าไข่เป็นอาหารที่กินง่าย ประกอบอาหารได้สะดวกแล้วก็ราคาถือว่าย่อมเยาค่ะ เรามีการจัดการใน รูปแบบการทำรายรับรายจ่ายแบ่งบัญชีแบ่งจ่ายอย่างนี้ชัดเจนค่ะ มันก็เลยสามารถรู้ว่าต้นทุนเท่าไหร่กำไรเท่าไหร่ ก็เลยทำให้เราสามารถชำระหนี้ได้ แล้วก็มีเงินกำไรแบ่งปันผลให้สมาชิก สมาชิกทุกคนก็เลยมีกำลังใจในการที่จะมาร่วมด้วยช่วยกันมีความสามัคคีค่ะ ใครที่สนใจแม่พันธุ์ไก่ของหมู่สองบ้านขมิ้นนะคะ สามารถติดต่อได้ที่ดิฉันนางบุษราคำเพลงเลยค่ะ ศูนย์ หก สอง หนึ่ง เก้า แปด ห้า ห้า หนึ่ง เก้า ค่ะ สามารถทักมาได้ทุกวันหรือว่าโทรมาได้นะคะ สามารถทักมาก่อนได้เราจะเก็บไว้ให้ค่ะ ไข่ไก่บ้านขมิ้นกินแล้วอารมณ์ดี เย้